หก บทเรียนชีวิตที่เริ่มเข้าใจในวัย หกสิบ ปี และขอฝากสิ่งเหล่านี้ถึงทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียรู้ตอนแก่ หนึ่ง เวลาชีวิตของคนเรามันจะหายไปเรื่อยๆ ลดลงไปทุกวัน อยากไปไหนก็ให้รีบไป ถ้ารอให้รวยแล้วค่อยไป ถึงตอนนั้นอาจจะเดินไม่ไหวแล้ว และอดีตที่ผ่านมาก็อย่าไปโหยหามัน แก่แล้วสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขได้ คือการทำชีวิตให้ง่ายเข้าไว้ คาดหวังให้น้อยที่สุด ไม่ต้องไปทวงบุญคุณใคร อยู่บ้านกับลูกกับหลาน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไป ใช้เงินเก็บที่มี และไม่ทำตัวเป็นภาระใคร แค่นี้ลูกหลานก็ไม่ลำบากใจแล้ว สอง มีพบก็ต้องมีจาก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้น เป็นสัจธรรมชีวิตที่ทุกคนควรเข้าใจ เราทุกคนควรฝึกให้ชินเอาไว้ เพราะสักวันหนึ่งเรื่องเหล่านี้มันจะวนมาหาเราแน่นอน โลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน แม้แต่คนที่บอกว่ารักกันมากๆ วันพรุ่งนี้อาจจะไม่รักกันแล้ว เพราะคำว่าตลอดไปมันไม่มีอยู่จริง สาม ถ้าพ่อแม่จากเราไปก่อน ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา และในตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน ก็จงหมั่นให้ความรักแก่กัน ถามไถ่กันบ้าง